มิชากำลังมองหาวิธีการรักษาโรคนอนไม่หลับ ซึ่งมันเป็นโรคที่ส่งผลกระทบกับเธออย่างมาก โรคนอนไม่หลับเป็นปัญหาอย่างมากของผู้คนจำนวนมากมาย และเป็นโรคยอดฮิตในรัฐมินนิโซตา เป็นโรคที่ทำให้เกิดปัญหาในการนอนหลับ เช่นตื่นขึ้นมาเองในขณะที่นอนหลับ หรือการนอนหลับไม่สนิท การตื่นขึ้นไวกว่าปกติ และการนอนหลับยาก ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อการทำงานของร่างกายเป็นอย่างมาก ทำให้ระบบการทำงานต่างๆในร่างกายผิดปกติ พวกเรามีความรู้มากขึ้นจากการเก็บข้อมูลหลักฐาน จากการใช้สารสกัดจากกัญชา พวกเราได้ทดลองกับผู้คนที่เขาสนใจทดลองใช้ โดยเราจะทดลองใช้น้ำมันสกัด ซี บี ดี กับมิชา และเราก็เชื่อว่าน้ำมันสกัดอาจช่วยให้เธอนอนหลับได้ดีขึ้น โดยเราจะใช้ ซี บี ดี หยดใต้ลิ้น ก่อนที่เธอจะเข้านอนหนึ่งชั่วโมง เป็นเวลาสองสัปดาห์ แล้วก็ลองให้เธอหยุด ซี บี ดี ในอีกสองสัปดาห์ต่อมา ผลที่ออกมาก็คือ เธอสามารถนอนได้ถึงเก้าชั่วโมง และเราหวังว่านี่คือสิ่งที่เป็นแนวทางในการรักษาโรคนอนไม่หลับ ที่จะช่วยคนเป็นโรคนี้ให้มีอาการดีขึ้นดังกล่าว